สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้สองห้าหกห้าทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับผม ทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ มื้อนี้นะครับผมกับวันที่ สิบเอ็ด นะครับวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบสอง เดือนพฤศจิเอ่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับตรงกับวันจันทร์นะครับผม วันหยุดชดเชยนะครับ เอ่อมื้อนี้ก็มีแนวทางมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่านะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นของห้าอ่า ลาวพัฒนานะครับผมเป็นของลาวพัฒนานะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ จับคู่ให้หลุดไปนะครับ แต่ว่าก็เข้า อ่า เลขในตารางนะครับผมรับตัววิ่งนะครับเอาสำหรับมื้อนี้ก็ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขนะครับมาเบิ่งคลิปคำเตือนก่อนนะครับผม คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางของมื้อนี้นะครับผมก็มาเบิ่งสรุปของ งวดที่ผ่านมาก่อนนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางของงวดต่อไปนะครับ อ่าสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่แปดเดือนสิบสองปีหกหกนะครับ เลขที่ออกนะครับผมเลขที่ออกก็ศูนย์ สี่ห้าสี่หกแปดนะครับ ศูนย์ สี่ ห้า สี่ หก แปดนะครับสามตัวบนออกสี่ หก แปด สองตัวล่างก็ห้า สี่นะครับผม ห้า สี่ก็มีคนโชคดีป่ะครับมีคนโชคดีป่ะพี่น้อง สำหรับ เลขที่แอดให้ไปก็จับคู่หลุดนะครับก็ หลุดไปนะครับเขาจะในตารางนะครับผมเขาในตารางกับ ห้า สี่นะครับ ห้า สี่นี่ครับในตาราง เข้าห้า สี่นะครับ สามตัว ไม่เข้านะครับสามตัวไม่เข้า มีเลขแปดกับ มีเลขแปดมาตัวเดียวครับเลขสี่นะครับขาดหกนะครับ เลขออกแปดหกสี่ไอ้สี่หกแปดนะครับ แต่ว่าเขาข้างล่างหาสี่นะครับผม เราจับคู่นะครับหลุดไปนะครับ จับคู่หลุดไปนะครับผม นะก็ขอโทษขออภัยที่ไรนะครับสำหรับงวด นี่นะครับผมเลขกำลังเอ่อ เขางวดเว้นงวดนะครับงวดจะแล้วเขางวดนี่ลุดนะครับผมงวด สี่ฮอดมือนี่กะ งวดมือนี่กะ <coughs> งวดต่อไปนี่คือสี่เข่านะครับคิดว่านะครับผมงวดประจำวันที่สิบเอ็ดนี่นะครับผมเอามาเบิ่งกันต่อครับมาเบิ่งกันต่อ นะครับผม อ่าสำหรับวันนี้ครับพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมช่วยเป็นกำลังแรงใจครับทางช่องนะครับจะได้มีกำลัง สู้ต่อไปนะครับผมจะได้มี กำลังใจไปหาแนวทางตัวเลขเด็ดๆดีๆมาฝากพี่น้องนะครับก็ กดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับจะได้เปิดการมองเห็นให้กว้างกว้างขึ้นนะครับ เอ่อสำหรับ ท่านที่ชื่นชอบนะครับชื่นชอบในทางตัวเลขนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า แอดอัปโหลดคลิปเสร็จนะครับคลิปก็จะเด้งขึ้นโทรศัพท์ทันทีนะครับผมถ้ากดติดตามเรากดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมนะครับ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ สิได้เบิ่งคลิปใหม่ๆจะได้เบิ่งคลิปต่อเนื่องนะครับผมเอา เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับมาเบิ่งของงวด วันที่สิบเอ็ดต่อไปนะครับผมลาวประจำ ลาวพัฒนางวดวันที่สิบเอ็ด เดือนสิบสองนะครับปีหกหกนะครับผม เลขในตารางนะครับ ก็สี่มีสี่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ดนะครับศูนย์ เอ่อ สี่ สี่ เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ดนะครับผมก็หกหางนะครับหกตัวนะครับผม หกลักนะครับ ไปแล้วมักที่แอดจับคู่นะครับผมก็ จับกันเองในตารางได้เลยครับผม สำหรับตัวตัวรูดนะครับตัวรูด รูดสี่กับเก้านะครับให้ ให้รูดที่ล่างนะครับผมรูดล่างนะครับงวดนี้ รูดล่างนะครับ สี่กับเก้านะครับผมรูดล่าง สำหรับจับคู่นะครับจับคู่ก็จะมี สี่ เก้า สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ดแล้วเก้า สองนะครับ เก้า สองนะครับผม กันนะครับตัวกันก็มีสามหางนะครับก็คือเก้าเออสี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์แล้วก็เก้า เจ็ดนะครับ อันนี้คือเลขเอ่อ ตัวกันนะครับผมสามหางนะครับ ส่วนสามตัวแล้วก็สี่ตัวนะครับ สามตัวมีอยู่ สามหางนะครับ ก็คือเก้าสองเจ็ด เก้าหนึ่งเจ็ด สองสี่เก้านะครับ สองสี่เก้า ส่วน สี่ตัวนะครับก็คือสี่ เก้าสองเจ็ด สี่เก้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ก็ตัวที่หนึ่งก็คือขีดปากกาสีแดงไว้นะครับผม เก้าสองเจ็ด เก้าสี่เจ็ด แล้วก็สี่เก้าสองเจ็ดนะครับผม นี่คือตัวเน้นนะครับ ส่วน จับคู่บนก็มีสี่เก้านะครับ แล้วก็ สี่เจ็ด สองเจ็ดนะครับ เก้าสองอีกตัวนะครับผม จะประมาณนี้นะครับสำหรับ เลขลาวพัฒนาของงวดประจำวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบสอง ปี หกหก นะครับผมได้ประมาณนี้นะครับให้พี่น้องทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมตัวเลขอะ มีเข่ามีหลุดนะครับ แอดก็บ่ฮู้นะครับว่าเลขสิสิออกตัวใดนะครับผมก็เฮ็ดขึ้นมาตาม สูตรนะครับทำเพื่อเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี เท่านั้นนะครับผม ชอบจัดขัดก็ผ่านนะครับไม่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับผม เอาวันนี้ก็ เดี๋ยวมาฝากมาตอนพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับโชคหมานน้ำกันถูกหวยรวยเงินไปน้ำกันนะครับผม ที่สำคัญก็ขอให้พี่น้องถูกหวยรวยเงินทุกคนทุกคนนะครับผมขอให้ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับเงินไหลนองทองไหลเข้านะครับ ขึ้นรถไปใส่มาใส่นะครับก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับตลอดในการเดินทางนะครับผมเอาสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ